โดน โดนนะครับผม จะเป็นแต้มที่3หรือเปล่านะครับ อัดเบรกสู้เลยนะครับ โอ้ ขอดูตัวกันนะครับก่อนถ้าจะหลุดไปนะนี่นะโอ้โห น่าจะมีไซส์2นะฮะตัวนี้ ก็สวัสดีตอนเย็นๆนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ผมก็จะพามาตามหาปลากระสูบที่แม่น้ำป่าสักนะครับผมตอนเย็นๆหลังเลิกงานนะฮะ ก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีผลงานนะครับผมก็สภาพอากาศก็พายุเข้านะฮะ ก็ทางเข้าหมายก็ลำบากพอสมควรนะครับผม ก็ วันนี้ก็เหมือนจะ ยังไม่ตกนะครับแต่ก็ครึ้มๆนะครับผมก็จะลองมาตกปลากระสูบที่แม่น้ำป่าสักดูนะครับผมไม่รู้ว่าจะมีผลงาน ไปฝากท่านผู้ชมหรือเปล่านะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยฮะก่อนที่ฝนจะตกก่อนนะครับผมโอเคไปกันเลยครับ ก็อุปกรณ์ที่ผมจะใช้ในวันนี้นะครับผมก็จะเป็นตัวนี้นะครับผม Abu Garcia Silver Max นะครับผม ก็สาย PE เป็นของ Berkley นะสาย PE 0.8 นะครับผม ก็คันก็เป็นของ Abu Garcia Diablo นะฮะ ก็ส่วนเหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นเหยื่อแนวผิวน้ำก่อนนะครับผมนี่นะฮะเป็นพวกนี้นะครับผิวน้ำนะครับ ก็ หมายที่จะลุ้นก็คือนู่นนะแก่งนะครับผมก็จะลอง ลุ้นผิวน้ำตามขอบชายป่าดูนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราลุยกันเลยครับ ก็ไม่ได้ลงแม่น้ำนานพอสมควรนะครับผม มาลุ้นกันนะครับจะมีผลงานหรือเปล่านะฮะเย็นนี้นะฮะ ก็โอเคนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็เดินมาถึงหัวแก่งแล้วนะครับผม ก็สภาพหมายน้ำค่อนข้างสวยเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันน่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ ก็จะใช้เป็นผิวน้ำก่อนนะครับ ก้อนหินค่อนข้างลื่นเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นพวกดำตื้นดีกว่านะครับผม น่าจะสู้น้ำไม่ไหวนะฮะ โอเคเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ จะเป็นยังไงนะฮะ ผมก็ยังไม่อยากลุยน้ำไปเยอะนะครับผมหมายนี้หมายไม่ใหญ่นะฮะเดินได้ไม่ไกล ก็มาลุ้นที่หัวแก่งกันก่อนเลยนะ ก็โอเคนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็เดินลงมาใต้แก่งนะครับผม ก็มาลุ้นกันครับหมายสวยๆอย่างนี้นะฮะ จะมีตัวหรือเปล่านะครับผมจะปลดล็อกหรือเปล่านะครับ ในรอบหลาย สัปดาห์เลยนะที่ไม่ได้ลุยหมายแม่น้ำป่าสักนะครับผม โอเคครับลุ้นกันต่อนะฮะเย็นนี้เป็นไงนะครับ ก็ฟ้าก็ครึ้มๆนะครับไม่รู้ว่าตกได้นานแค่ไหนนะฮะ สภาพหมายก็เงียบๆนะไม่ขึ้นเลยกัดลูกปลาเลยนะครับ โดน โอ้โห ไปไม่ถูกเลยเมื่อกี้ มาลุ้นกันจะได้ตัวหรือเปล่านะฮะ กัดแรงมากนะครับ Abu Garcia Diablo นะฮะ สาย PE 0.8 นะของ Berkley นะฮะ มาลุ้นเย็นนี้จะปลดล็อกหรือเปล่านะครับผม โอ้ นานโดนทีนี้ตื่นเต้นเลยนะ วิ่งนะฮะ น่ามีไซส์นะฮะ ต้องรอดแห้วนะเย็นนี้ ก้อนหินเยอะด้วยนะครับหมายนี้ โอ้ใสสวยเลยนะฮะนี่นะครับ กระสูบแม่น้ำป่าสักนะครับผม นี่นะฮะ ต้องให้ยอมก่อนนะครับไซส์นี้ ไม่ได้เอา gripper มาด้วยนะครับผม มาแล้วนะครับ นี่นะครับผม gripper ก็ไม่ได้เอามานะครับ น้ำแรงๆนะครับ โอเคครับผม นี่นะครับ กระสูบแม่น้ำป่าสักนะครับผมตอนเย็นๆนะฮะ นี่ครับโหไซส์สวยๆเลยนะครับ เกือบไม่ได้ตัวนะง้างไปแล้วครับตัวเบ็ด นี่นะครับอุปกรณ์ชุดนี้ เอาอยู่นะครับ นี่นะครับ Abu Garcia Silver Max 3นะครับผม คัน Diablo นะฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อนะจะมีตัวอีกหรือเปล่านะฮะโอเคครับ ก็โอเคนะครับท่านผู้ชม รอดแห้วเรียบร้อยนะเจอกระสูบไซส์สวยเลยนะฮะ ก็เกือบไม่ได้ตัวเหมือนกันนะฮะ นี่นะครับตัวเบ็ด ง้างเลยนะฮะ นี่ก็ง้างนะครับ โอเค ก็ปลาตัวเมื่อกี้ก็ขอเก็บไปกินแล้วกันนะครับผม มาลุ้นกันต่อจะเป็นยังไงนะครับผม จะได้ตัวเพิ่มหรือเปล่านะฮะ แต่ก็ถือว่ารอดแห้วนะครับ โอ้ จะรอดหรือเปล่านะเดี๋ยวขอใช้เบ็ดตัวเดิมไปเลยนะฮะ ก็ถ้าได้แล้วหลุดก็ถือว่าได้เล่นสนุกแล้วกันนะครับผม ตัวนี้ไม่มีเงี้ยงแล้วนะฮะ โอ้โห ดัดไปเพิ่มอีกหน่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวลุยกันต่อนะครับ นานๆเจอทีนี้ได้ตื่นเต้นเลยนะครับผม กระชากคามือเลยนะกระสูบไซส์ใหญ่ๆอย่างนี้ ทำสำเร็จนะฮะปลดล็อกปลากระสูบนะครับ อุ้ย น่าเสียดายนะครับโอ้โหโฉบไปใกล้ ดูกันต่อนะครับ โฉบไปใกล้เลยนะครับเมื่อกี้ไม่รู้จะซ้ำหรือเปล่านะฮะ มีตัวนะครับมีตัว โดนนะครับผม โอ้โห วิ่งนะครับ เบ็ดไม่ค่อยดีด้วยนะครับ น่าจะไซส์ไม่ใหญ่นะฮะ นี่ครับกระสูบแม่น้ำป่าสักนะ นี่นะครับผม ก็ไซส์ก็ได้เล่นสนุกนะครับตัวนี้ โอเคมาแล้วนะครับแต้มที่2กระสูบแม่น้ำป่าสักนะครับ ย่อ นี่นะครับผมแต้มที่2มาแล้วนะฮะ นี่นะครับผม นานๆปลดล็อกทีนี่โอ้โหได้เล่นสนุกเลยนะครับ โอเคตัวนี้ไซส์ไม่ใหญ่เดี๋ยวปล่อยไปนะฮะ โอ้ขนาดไซส์ไม่ใหญ่ก็ ตัวเบ็ดก็ ไม่ค่อยดีแล้วด้วยนะครับ โอเคปลดเบ็ดเรียบร้อย ปล่อยไปนะฮะตัวไม่ใหญ่นะครับตัวใหญ่ก็ขอเก็บแล้วกันนะครับผม ไป โอเคแต้มที่2มาแล้วนะครับ ก็โอเคนะครับท่านผู้ชมก็เปลี่ยนเหยื่อนะครับ มาเป็นดำตื้นเหมือนเดิมนะฮะตัวนี้เป็นปลาซิวนะฮะตรงปลาซิวนะครับ นี่นะครับโอเคเดี๋ยวลุ้นกันต่อนะจะมีแต้มเพิ่มหรือเปล่านะฮะ ก็ตอนนี้ก็เจอ2แต้มนะครับผม ตัวใหญ่ก็ เก็บนะครับตัวเล็กปล่อยไปนะฮะแล้วก็มีโฉบไม่ติดตัวนึงนะครับ ก็ถือว่าเย็นนี้ก็ได้เล่นสนุกนะครับผม ไม่รู้ว่าจะลุยต่อได้นานหรือเปล่านะครับ ฟ้าครึมๆนะครับไว้ใจไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวลองเดินขยับลงมาสักหน่อยนะฮะ เพิ่มระยะในการตีนะครับ โดนนะครับผม จะเป็นแต้มที่3หรือเปล่านะครับ อัดเบรกสู้เลยนะครับ โอ้ จะได้ตัวหรือเปล่านะฮะตึงๆนะตัวนี้ ไม่แน่ใจว่าติดเบ็ดลาวหรือเปล่านะฮะ น่าจะหลุดมาแล้วนะฮะ โอ้โห ตึงเลยนะฮะ โอ้โห สาย PE 0.8 Berkley นะฮะ นานๆได้มาเจอทีนี้สนุกเลยนะฮะคลิปนี้ โอ้ย้อนนะย้อน ไซส์สวยเลยนะครับ ก็คลิปนี้ถ้าไซส์ใหญ่ๆผมขอเก็บแล้วกันนะครับผมช่วงนี้ก็ สถานการณ์โควิดนะฮะ ก็ต้องหากินไปด้วยนะฮะ ก็ถ้าไซส์เล็กๆผมก็จะปล่อยไปนะฮะ โอเคน่าจะยอมแล้วนะครับผม มาแล้วนะครับผม กระสูบแม่น้ำป่าสักอีกแต้มหนึ่งนะครับ ไซส์สวยๆเลยนะครับ ก็นี่นะฮะ โอ้โหได้สนุกเลยนะคลิปนี้ กับอุปกรณ์นี้นะครับ Abu Garcia Silver Max 3นะครับผม คัน Abu Garcia Diablo นะฮะ สาย PE 0.8 ของ Berkley นะครับผมโอเค เดี๋ยวตัวนี้ขอเก็บอีกตัวนะฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวลองลุยกันต่ออีกสักพักหนึ่งนะครับ ก็ยังพอมีเวลานะครับมาลุ้นกันต่อนะฮะ โดนอีกแล้วนะครับ ตอนเย็นๆนี่ปลาขึ้นมาหรือเปล่านะฮะ โดนอีกแล้วนะฮะโอ้โหหลังจากตัวเมื่อกี้มา ไม้แรกต่อเลยนะฮะ โทรศัพท์เข้านะฮะ เดี๋ยวนะ ปิดเสียงก่อนนะครับ มาลุ้นกันตัวนี้จะไซส์เป็นยังไงนะฮะจะเป็นรุ่นเดียวกันหรือเปล่านะฮะ โอ้โห นี่นะโอ้โห ตึงมือเลยนะครับ เยอะไป2ตัวนี่ปวดแขนเลยนะฮะ เดี๋ยวดึงเข้าน้ำไม่แรงนะครับ กดไปแล้วไปแล้วนะฮะ ก็คลิปนี้ก็ขอเก็บแล้วกันนะถ้าตัวใหญ่ๆนะฮะ ประทัง อาหารได้อีกหลายมื้อนะครับผม ตัวนี้กด แรงเลยนะครับ อ๋อปวดแขน โอ้ ไม่โดนตัวใหญ่นานนี่ปวดแขนเลยนะครับ ตัวนี้สู้นานเลยนะครับ อย่าหลุดนะขอดูหน้าตาก่อนโอ้โห ตัวนี้ ตัวนี้กระโดดมาเมื่อกี้นี่หางใหญ่มากนะครับ ไม่ยอม ขอดูตัวกันนะก่อนถ้าจะหลุดไปนะนี่นะโอ้โห น่าจะมีไซส์2นะฮะตัวนี้นี่นะครับ นี่ฮะโอเค นี่นะครับผม โอ้โห เดี๋ยวขอให้หมดแรงก่อนนะครับ ตัวใหญ่นะครับถ้าสะบัดทีนึงนี่เบ็ดมีโอกาสง้างนะฮะหรือว่าคันเราอาจจะหักก็ได้นะครับถ้าผิดคิวผิดจังหวะนะครับผม โอเคน่าจะยอมนะฮะ โอ้โห น่าจะเป็นโทฟี่ ของปีนี้เลยนะครับโอ้โหจับไม่อยู่ นี่นะครับท่านผู้ชม โคตรใหญ่ครับตัวนี้ กระสูบแม่น้ำป่าสักนะครับผม โอ้โห นี่นะครับเข้าเต็ม2ตัวเลยนะเบ็ดนะฮะโอกาสหลุดยากนะครับ ก็อุปกรณ์นี้ไว้ใจได้นะฮะเอาอยู่นะครับนี่นะ โอ้ สู้มันสุดๆนะครับ โอเค ก็ สภาพหมายก็มืดแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็ตัวนี้ก็ เก็บปลาไปตัวแรกแล้วก็ มาตีต่อไม้แรกโดนเลยนะครับตัวเมื่อกี้ฮะเป็นปลาตัวที่2ที่ผมเก็บนะครับแล้วก็มาตีไม้แรกก็โดนอีกเลยนะฮะตัวนี้ โอเค ใหญ่มากตัวนี้ครับ โอเคขอเก็บปลาก่อนนะครับผม อ๋อนี่นะครับท่านผู้ชม ปลากระสูบใหญ่นะครับผม น่าจะเป็นโทฟี่ของปีนี้เลยนะครับผมตัวนี้ โอเค ก็สภาพหมายก็น่าจะพอตีได้สักไม่ถึง10ไม้นะครับเดี๋ยวลองลุ้นดูกันต่อนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเก็บปลานะตัวนี้ ก็โอเคนะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ที่ผมมา ตามหาปลากระสูบที่แม่น้ำป่าสักนะครับผมก็หลังจากที่ไม่ได้ลุยหมายมานานมากนะไม่มีผลงานยาวเลยนะครับปลากระสูบ ก็คลิปนี้ถือว่าเป็นที่น่าพอใจมากนะเจอกระสูบไซส์สวยๆเลยนะเจอโทฟี่ของปีนี้ด้วยนะครับปลากระสูบใหญ่นะฮะ ก็ตัวใหญ่ก็ขอเก็บแล้วกันนะครับตัวเล็กก็ ปล่อยไปนะครับผม ก็หมายนี้ก็เริ่มมืดแล้วฮะอยู่นานไม่ได้นะครับติดลมกับปลาไม่ได้นะครับผมเพราะทางขึ้นค่อนข้างไกลและเดินลำบากนะครับนี่นะฮะ โอเค ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมจะได้มาลุยหมายตกปลาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะฮะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัว กลับบ้านก่อนนะครับผม สวัสดีครับ